สวัสดีครับ พบสวัสดีครับ ชาวเกมเศรษฐีทุกคน วันนี้ผมจะมาทำสอน mod mod นะครับ mod เกมเศรษฐี น้าคอมนะครับ mod น้าคอม ก่อนแรกเราต้องย้ายเกมเศรษฐี ไปที่การ์ด เอส ดี นะครับ แล้วโหลดตัว อี เอ็กซ์ File Explorer มานะครับ แล้วก็ จึง root ด้วยครับ root ด้วย ก่อนแรกเราก็ต้องไป เข้าไปคลิกไว้นะครับ นี่นะครับ หน้าแรกมันจะเป็นหน้านี้นะครับ นี่ครับ ที่แปลแรกนะครับ รอนะครับเพื่อช้าครับ นี่ครับมันขึ้นนี้ครับ แล้วเราก็ไปตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วเราก็กดนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิ้งโหลดไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับอยู่ใต้คลิปลิ้งโหลด แล้วเราก็แตกไฟล์แตกไฟล์นะครับ มันก็ตกลง แล้วก็ นำมาใช้ทั้งหมดเขียนทับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปตัวนี้นะครับ นี่ครับนี่นะครับ ได้นะครับนี่นะครับ นี่ครับ แล้วเราแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับผมถ่ายคลิปมันไม่ได้ยินเสียงนะครับ เข้ามาในเกมมันจะมีบอกนะครับเฉพาะในเกมนั้นนะครับ แล้วกด คลิกค้างนะครับ แล้วกดเลือกทั้งหมด แล้วแล้วก็กดคัดลอก แล้วกลับ แล้วเข้าไปที่ Android Data นี่ครับลายเกมสีนะครับ นี่ครับ P L G G R T H นะครับ เกมเศรษฐีนะครับ คลิกเข้าไปครับ นี่ครับ หน้านี้นะครับ ถึงหน้านี้แล้วก็เราก็กด ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตัวนี้ เราก็กดตรงนี้ไปครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็คลิกวาง แล้วก็ นำไปใช้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เขียนทับ ได้นะครับ <coughs> ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ